ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผงหมักยายปูนะคะ อร่อยมาก คุณยายทำอร่อยมากค่ะเนี่ย
คุณยายอะไรนั่นเจ้าของแบรนด์เขานั่งอยู่ข้างล่าง
<laughs> ไม่คนสมัยก่อนเนาะชอบทำกับข้าวอร่อยเนาะ
ค้างมากหายยัง
แก้มบุ๋มรักแก้มบุ๋มมาก
ขอบคุณนะคะ
รักแก้มบุ๋มนะอ๋อ
หมดนะอันนี้ หายยังบอกว่าหนูใช้เป็น
ปอทุกวันไม่เคยทัน
Wi-Fi โทรเสียงไอ้นั่นโทรศัพท์อยู่ละ
เพื่อนๆขาตัว6 ซองอะค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่ปูกำลังลูกค้า
สติ๊กมีค่ะ
หลุดไปแป๊บหนึ่ง
กำลังทำ flash sale ให้อยู่นะคะ
สวยๆ
คือจากราคาซองละ49 บาทจะลดเลยแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่ปูกำลังทำอยู่นะคะ
หายละ หายละค่ะเขาบอกค้าง โทรศัพท์จุ๋มอยู่ไหน
ขอหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเขาดู นี่นะตัวผงหมักนะคะทอดนุ่มนะคะหน้าตานะเวลาพี่หมักนะมันถุงนึงมันได้ถึง2 โลเลยนะคะนี่แบบนี้เลยหน้าตาดีมากเห็นปะหน้าตาเหมือนอยู่ในร้านอาหาร ไม่สะดวก
วันนี้พี่บุ๋มทำผมสวยใช่ตัวทำผมสวยค่ะ สลุดอยู่ค่ะ
ตัวเขา เอาตัวอย่างเลยเนี่ยตุ๊กตาผีอ่ะ
<laughs> สวยเนาะผมสวยเนาะ
แล้วหนูก็บอกว่าตุ๊กตาแบบนี้น่ากลัวเนาะขนาดเป็นคนชอบตุ๊กตายังกลัวเลยอ่ะ
เสือไปไหนเสือกลับบ้านนะคะ
เราไม่ได้น่ากลัว
ซื้อแล้วหนึ่งอดใจไม่ไหว
เราไม่ซื้ออย่างอื่นหรอแม่แม่ซื้ออย่างอื่นด้วยดิ
ลอง ดองก่อน
ผงหมักเนี่ยหนูเชียร์เมื่อ
ซื้อ
ดีมาก
พี่นะให้เอา6
ต้อง
ถุงเดี๋ยวรอ6 ถุงก่อนพี่ปูบอกว่ากำลังขอราคาแบบนี้ก็ราคาดีแล้วนะแต่ว่าเอามาดีกว่านี้อีกใช่ไหม
หนูซื้อก็ตักแหนกระทะ20 อันหนูซื้อไปแล้ว 3
พี่ปูขอด้วยนะคะผงหมักสัก3 ซอง จะไว้ไป
ซื้อไหม
เอาไว้เลยค่ะพี่จุ๋มให้ไปหมดเลยค่ะ
รอ จะเอาไว้เป็น วันที่ไปเชียงใหม่กัน
เชียงใหม่
เราต้องไปทำ
อ่ะแล้วนี่มี plan ไปไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ย พี่
ไหน
เชียงใหม่
จุ๋ม
ลองเมาซิ
อันนี้เราไปหมักบนดอย
ไปเชียงใหม่ไม่รู้
คุณไปปะ
ไปแล้วเราเอาอะไรที่ไหนย่าง
พี่ว่าอากาศดีมากเพราะเขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังจะลดลงแล้ว
17 16
อุณหภูมิสิ้นปี
กดซื้อกระทะแล้วค่ะคุณบุ๋มเขาบอก
เลิศมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณบุ๋มซื้อไป 3 ใบ
เจจะได้ไปเจอ หิมะแล้วตัว
อ๋อเหรอจะไป
ญี่ปุ่นนะเขาบอกหิมะตกแล้ว20
เจ๊ปูจะไป 26 ใช่ไหม20อ่ะอุ้ยกลับ26ใช่ไหมคะไม่ใช่
น้องบุ๋มขออนุญาตไปเที่ยวแป๊บนึงนะคะ
ไม่ค่ะ
พี่ปูกลับวันที่เท่าไหร่นะ
26ค่ะ เดี๋ยวกลับมาจะมาตั้งใจทำงานใหม่นะคะ
กลับมาก่อนคุณบุ๋ม เราซื้อไป
ทำไปคนเดียวเลยค่ะ
อุ้ยกระทะซื้อเรียบร้อยขอบพระคุณนะคะ
เพราะว่าพอพี่ปูกลับมาปุ๊บคุณบุ๋มก็ขออนุญาตไปเที่ยวนะคะ
นั่นแหละ ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเปิดมา
คุณพีท ไปทำธุระที่บ้านค่ะ
ปุ๊บคุณบุ๋มได้ทำงานเลยค่ะมีคลิป รีวิวรอเพียบเลยค่ะตอนนี้
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะขอบคุณคนดูทุกคนนะคะที่เมตตาและเอ็นดู
มียู ทูบไม่ตูบไหม ไป
คือเอาจริงๆ
กดพี่ตูบเลยนะคะทุกคน
คือเราไลฟ์กันมาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะบุ๋ม
อือหือ
ไอต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆ เพื่อนๆอยู่จนถึงแบบช่วยเราจนถึงปลายปี
มีอยู่บ้างแล้วก็เกลียดไปแล้วบ้างกลับมาใหม่บ้างบางคนก็ชอบบางคนก็รัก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 ไม่มีข้อแม้
รักไม่มีของ
ห่วงเจ้าอย่างดวงใจ
หวัง
ทุกคน
เข้าข้างกันไปคู่
ช่วยอุดหนุนผงหมักยายปูหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคำว่ายายปูยายแก่ไหม อยากรู้ว่ายายแก่ไหม
ตอนนี้ไม่แก่ค่ะยายปูอ่ะที่อยู่ตรงเนี้ยไม่แก่ค่ะ
3,000 ปี
แล้วพูดแล้วก็มองหน้าพี่ปู
ใกล้แล้วค่ะ
ไม่
แล้วเขามาบอกว่ายายปูแก่ไหมแล้วเขามามองหน้าพี่อ่ะทุกคน
แต่น่าจะไม่เป็น แต่น่าจะไม่ใช่พี่ปูหรอก
จุ่มเรามีข้าวปะ
มีข้าวสวยครึ่งหม้อเลยฉันหุง
คืออะไร
จะกินอะไรตัวนะเดี๋ยวให้สุกก่อนฉันตักมาให้
ไม่จะเอามา ในกระทะ
เดี๋ยวให้เธอเอาออกก่อนเธอเอาให้ อุ้ยเธอผงหมักอร่อยมาก
นี่แหละ
ตัวเสือ
ตัวเสียงดี งั้นๆนะคะหนูเสียงดีกว่าตั้งเยอะ
รักตลอดนะคะ
รอ
โคเลคิงเช็ดง่ายมากเดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวจะเช็ดให้ดู
ไม่อนุญาตให้เช็ดค่ะกระเทยจะคุก
ราคา 800 บาทอ่ะ
อุ้ย
หนูจะบอกให้นะ
ข้าว
ตะกร้าของกระทะ
หนูจะบอกให้นะว่าราคาต่อให้มันมีคิวมันเป็นแบบว่าหลุด QC อ่ะหลุด QC ของเขาหมายถึงอะไรคะพี่ปู
คือมันอาจจะมี
เช่น
ตำหนิหน่อยๆ
รอยขีด
ถูกต้อง
บางจุด
ถูกต้อง
อาจจะเป็นด้านนอกด้านขอบแต่ไม่มีผลกับการใช้งานเขาเขียนไว้ชัดเจนนะคะ
ต้อง เช่นแบบ
นี่ที่เข้ามานี่ก็มีปะ
ด้ามจับอย่างเงี้ย
อาจจะมีรอยขีด
ใช่มีค่ะ
แต่พี่
ด้ามจับอาจจะมี
ถามพี่ปูอยู่ว่า
นี่ไงอันนี้เป็นรอยขีด
ตำหนิอยู่ไหน
ถูกต้อง ประมาณนั้น
คือมันต้องเนียบในการจะขาย 4,000 บาทอันนี้เขาก็เลยมาเทเป็นราคาพิเศษเพราะฉะนั้นน่ะใช้ไปเดี๋ยวมันขูดเหมือนกัน
แต่ถ้าเพื่อนๆเจอรอยตำหนินิดหน่อยอันนั้นคือเขาหลุด QC มานะคะ
แบงค์เข้ามา
แต่ถ้าพี่ซีเรียสพี่ซื้อ 4,000 เลย เชื่อหนู เราเป็นคนเนี้ยบเราต้องแบบเป๊ะเราซื้อ 4,000 เลยแต่หนูเป็นคนแบบกระเลวกระลาดโยนได้เฟียงได้ หนูซื้อ 800 พอ
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามันไม่มีผลต่อการทอดเลยค่ะ
เพราะถ้ามันมีผลต่อการใช้งานอ่ะเขาคงขายราคา800ไม่ได้อีกเหมือนกันเช่น
ตะกร้าตอนนี้เท่าไหร่รู้ไหมคุณบุ๋ม
หูหลุดไปแล้วอะไรเงี้ยคงไม่ได้
ตะกร้าฮอต130ตะกร้าแล้วนะคะทุกคน
มี ไม่เดี๋ยวจะมีแผนเดี๋ยวจะมีแผนนะคะว่าตอนช่วงหลังปีใหม่
ตัว ก็บอกน่ารัก
หนูจะทำจับฉลากกันนะทำอะไรแบงค์มาสิเร็ว
ใช่ค่ะถูกมาก
แต่เดี๋ยวตัวไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวคิวมาแบงค์มาหาเร็ว
ไม่หนูจับตอนไหนอ่ะ
ทำอะไรกินครับเนี่ย
หลังปีใหม่พี่ปู
โอเค
หลังปีใหม่แล้วเดี๋ยวจะปิดร้านหมูกระทะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอากี่คนเพราะตอนแรกจะเอา100คนก็น่าจะเยอะไป50ไหมถ้า
เดี๋ยวเจไม่ได้อยู่
ปิดร้านหมูกระทะไหนหนุบหนับหรอ
50 หาสักที่หนึ่ง
ได้
ไม่รู้อ่ะ
แต่ทุกคนน่ะแต่ทุกคนต้องเตรียมของขวัญมาแลกกันนะ
ใช่มาแลกกันมาจับกันแต่ว่าอย่างหนูกับพี่พีอาจจะแบบ หลาย
ชิ้นใหญ่
รางวัลใหญ่
ชิ้นหลายชิ้นหน่อยอะไรเงี้ย
มีรางวัลใหญ่ไหม
แล้วเดี๋ยวเราไปคิดก่อนว่าเราจะตั้ง
ตอบไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเราไปคิดก่อนว่าเราจะตั้ง
เอาเป็นไรอะจุ๋ม
เงื่อนไขกันเนาะ
ห้ามแย่งหนูนะหนูทำต้มจืดไปจับฉลากหนึ่งถุง
น้องบุ๋มเดี๋ยวเราต้องตั้งเงื่อนไข
แต่
ถ้าหมูกระทะเราตัวเรา
กันก่อนค่ะ
ว่า
ลงทุนทำไหมแล้วก็มาขายให้คุณบุ๋ม
เอางี้หนูถามก่อนสมมติว่ามันเป็นอาทิตย์ที่ 2ของเดือนอย่างเงี้ย
เปิดร้าน
ไปไหนกันไหม
ไม่ใช่สมมติอาทิตย์ที่2ของเดือนมันจะเป็นวันเด็ก อาจจะเป็นวันเสาร์ที่2แต่เป็นวันอาทิตย์ที่2ค่ะแต่คนก็จะพาลูกไปเที่ยวหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวลองโหวตลองโหวตดีกว่า
หนูอยากรู้ว่าจะมีคนมาไหม
น้องคนนี้หนูอยู่ใต้
ลองพิมพ์มาได้ไหมว่ามันจะขึ้นถึงเฉพาะคนที่ตั้งใจว่าถ้าเกิดไปแน่ๆหลังปีใหม่
อดเจอกันเลย ไปค่ะเขาบอก
เสาร์อาทิตย์นะไม่แน่ใจว่าไหนให้พิมพ์คำว่าไปแค่นั้นพอไม่ต้องค่ะ
ไปไป
เดี๋ยวลองพิมพ์ว่าไปจะเหลือจะมีสักกี่คน
ไป ไปครับ ไป
คะ
ไป ไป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 
หรือเราค่อยกำหนดว่า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันควรจะเป็นแบบไหน
งั้นเดี๋ยวพี่ปูกับพี่พีทแล้วก็
อู้ คนพิมพ์เยอะเลยไป10ไป 20แล้ว
น้องบุ๋มคิวทุกคนเดี๋ยวเราขอ
ไปค่ะ
ประชุมกันก่อนดีกว่าเนาะ
ไป17 แล้ว
เราประชุมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมีแบบเงื่อนไขว่าการจับฉลากของต้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นกิมมิคให้เพื่อนๆดีกว่าเดี๋ยวเราประกาศอีกทีนึงแต่ว่า
เนาะ
แค่มาบอกว่าแบบอยากทำแบบนี้เพื่อนๆอยากมาด้วยกันไหมคะ
ทำไมกระทะราคาขึ้นแล้วคะ อยู่กรุงเทพนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่รู้ที่ไหน
ขึ้นแค่ 800 กว่าบาทเองก็900กว่าบาท อุ้ยกระทะตอนนี้ฮอตไม่ไหวทุกคนกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะฮอต400 140 แล้ว
ไม่ราคาไม่ขึ้นนะราคา 800
ยังอยู่ แค่ มันโชว์เคสข้างหน้าเป็น 849 บาทนะคะทุกคน
ร้อนกว่านี้ได้ไหมอยากกินแล้วอ่ะ
ค่ะราคานี้ตลอดเลยนะ
ไม่
เห็นไหม
คะเขาขายแค่ราคานี้ค่ะ849
ที่ไหนคะรออีกสรุปกันก่อนนะคะ
ในกรุงเทพอะค่ะ
คร่าวๆนะคะ คุณบุ๋มพูดให้คร่าวๆนะคะ
แบบทุกคนแบบแต่ทุกคนอันนี้เรามาซาวเสียงคร่าวๆว่าทุกคนอยากมาเจอกันไหมมาจับของขวัญด้วยกันไหมคะ
อู้กระทะ คนขึ้น 1,600 แล้วคุณบุ๋ม คนขึ้น1,600แล้ว
ถ้ากบเปิดร้านหมูกระทะคงกินกันเองทุกวัน
กระทะดีมากทุกคน
พี่จุ๋มหนูกินกาแฟไปแก้วเดียวเองหนูแบตเตอรี่ต่ำแล้วอ่ะ
จ้ะ คุณพีทไปแล้วคุณพีทไปแล้วแกะ2แก้วอ่ะถือไม้พี่ปู
หนูไม่เหลือกาแฟแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปกินอีกแก้วก็หมดแล้ว
พีทแรงมากนะ พีทกินเอง2 แก้ว
โอ้ยเพื่อนๆอยากไปเต็มเลยบุ๋ม
โอ้พี่ก็ยังไม่ตื่นเหมือนกัน อุ้ยหมูน่ากินมากๆเลยพี่ปูโทษนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปซื้อมาไว้ให้พี่พีอีกนะ
อะไร หมูเหรอ
เขากินไหม
เขาไม่กินหรอกมัน
อ๋อ
ต้องไปหาอันใหม่
ไม่มันมี
อุ้ยน่ากินมากเลยแม่อยากกินแล้ว
แล้วมันมีอันที่ตรงที่ไม่มันนะเขาไม่กินหรอคะ
เขาเรื่องมากพี่ปู อย่าไปบังคับใจเขาเขาต้องกินไก่แบบอกไก่เท่านั้น
ส่วนหันมามองคุณแก้มบุ๋มกินน้องหมูสามชั้นเท่านั้น
พรุ่งนี้ตัวไปไหนอ่ะ ทำงานเหรอ ไม่มี
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะซื้อกระทะแล้วพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าปกตินี่ อ่ะให้ดูกระทะของเขานี่กล่องมาแบบนี้เลย คือพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าแบบทุกคนรู้จักโคเรคิงอยู่แล้ว
อยากไปค่ะอยู่สุรินทร์
นี่อันนี้ด้านนอกนะคะนี่ด้านใน
รักจุ่มร้องเพลงนี้ให้บุ๋มเร็วรักไม่
รักไม่มีข้อแม้
แล้วไงต่อ
ไม่มีข้อแม
รักเจ้ายังดวงใจ
้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
แล้วก็อะไร
โลกกว้างที่เจ้าเคยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย
แล้วก็อะไรนะ
ตามต่อยต่อย
เฮ้ยไม่แล้วมั้ง
ป่าอ่อนลา
หลังบ้านก็สาดน้ำนะรู้ยัง ปีใหม่เราต้องเอากระเช้าไปไหว้ข้างบ้านด้วย
จริง
เพราะบางทีเราก็เสียงดังนะ
อุ้ยทุกคนผัดจ่ายตังค์ด้วยนะคะเสียงเพราะมากเขาบอก
ควรเล็งนี้หลังไหนอะเอาไปให้เขาหน่อยบอกว่าเออแบบพอดีว่านั่งอยู่หลังบ้านบางทีอาจจะมีเสียงดังบ้างขออภัย
ส่งตัวประกวดหน่อย อยู่ต่างประเทศสั่งได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ มันไม่มีตะกร้านะคะ อุ้ยทุกคนตะกร้าฮอตมากค่ะตะกร้านะ
สุกยัง มา
ใกล้แล้วใกล้แล้วเจ๊แก้มเดี๋ยวใจร้อน
เราไม่ต้องสุกมากหรอกให้มันหูดับบ้าง
เอาแบบเป็น feel แบบ
ตัวอยู่ใกล้คุณบุ๋มเออเธออยู่ใกล้เขียงเธอเอาอันนี้ทิ้งได้ไหม
medium
มีถุงขยะข้างตัวคุณบุ๋มไม่เป็นไรเออตัวลงไปนั่นแหละนั่นแหละ จาน
น้ำจิ้มหนูทำเองมีใครรับน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะ
เสียงดีจัง อุ้ยคน1,600
มีใครรับน้ำจิ้มเพิ่มไหมคะ
ผงหมักหมูยายปูมายังคะ ราคาส่วนลดนะคะพี่ปู
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เราจะขาย
ตัวไหนมาลองหั่นดีได้ยัง
ตอนนี้ตะกร้าเราฮอตไม่ไหวนะคะตะกร้าของ
ได้ละ
กระทะ
กระทะนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะทุกคนฮอต100จะ160 แล้ว
จริง คือราคาเนี้ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆ
ของเขาลงวันนี้เลยแล้วกันนะวันนั้นไม่ต้องนะ
พี่ปูอ่ะ ได้
นึกออกปะ
ใช่ใช่
สลับเลย
จริง
ได้งั้นพี่ปู
มา
เพราะว่า
โอ้ยขาย
แล้ว
ลูกค้าคะพอดีพี่ปูมาขายวันนี้เลยนะคะ
ดีด้วย
นะ
จริง
ขอร้อง
บอกเขาด้วยค่ะพี่ปู
รบกวนหน่อย
แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ได้เพราะว่า
เพราะว่ามันเหมาะเจาะกันมากกว่า
ราคา 4,000 กว่า
ใช่
ไม่งั้นวันนั้นจะไม่ได้ทอดแบบนี้นะคะคุณลูกค่ะ
บาทนะทุกคน ถูกค่ะ ดูซิลคียังไงคะแค่
มันสุกยังวะ
ก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆค่ะแต่ว่ามันมองไม่เห็นพี่เมื่อกี้พี่ยังถามพี่ปูพี่ปูตำหนิมันอยู่ตรงไหน
แล้ว
อุ้ย
ทำไมหนูไม่เห็นเลย
หน้าตาดีมาก
อาจจะเป็นประมาณรอยขีด
นุ่มมากอันนี้นุ่ม
นิดเดียว
ข่วน
กว่าอันที่แล้วอีก
เองค่ะเพราะว่าการที่เขาจะขายราคา
จริง
เพราะว่า
4,000
ไม่อีฟ
มันหมัก
กว่าบาท
ก่อน
นานกว่า
ผงหมักนุ่ม
เห็นไหม
แทบไม่ต้องหั่นเลยมันนิ่มมาก
อ๋อแล้ว หยิบกล้องมา
ดู
เธออยู่เฉย
จะเช็คอันนี้ดู
เธอเอียงมันมาได้ไหมล่ะคุณตัว
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เธอเอียงกระทะง่ายกว่าเห็นไหมย่างไม่ไหม้เลยอุ้ยแหกย่างไม่ไหม้เลยกระทะเขาเห็นปะ
ไม่แต่ผงอ่ะ
เห็นปะ ผงก็ดีมาก
หู
ไม่เนื้อหมูมันต้องเป็น feel สีนี้
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ต้องมีความแบบให้มันเป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลกรุบ
ตัว อุ้ยตายแล้ว
สวยอ่ะ
พี่ปูรสนี้นิ่มกว่าเดิม
เพราะว่ามันนานขึ้นไงนานขึ้น
หูแล้วถ้าแช่นะโคตรอร่อยเลยอย่างเงี้ย
เขาถึงบอกว่าอย่างน้อยอ่ะควรจะต้องหมักไว้มากกว่า10 ถึง 15 นาทีเลยยิ่งนุ่ม
เลิศ เลิศมากเลิศมากวิไม่รู้จะบอกอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงว่ามันแบบเลิศอ่ะ
เนาะเจ๊
เธอไม่ซื้อวันนี้เธอไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะผงหมักยายปู
ปล่อยเลยจ้ะ เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
จริง
ขอบอก
ทุกคนอะ
แต่
ดูที่เนื้อ
ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็น
ไม่ติดอะไรเลย
เพื่อนอ้อมนะ
พี่ปูหิวแหละ
อู้พี่ปู
โอ้
อู้
รอบนี้นุ่มใช่ไหม
อุ้ยไก่
อู้
เหมือนไก่แดงในตำนานเลยอ่ะ
หูสีสวยมาก
โอ้ อุ้ยนั่งดีๆ
อันนี้เป็นผงไก่แดง
สั่งกระทะเรียบร้อยแล้ว
ขอขโมยขโมยขโมย
น้องบุ๋มตัวนี้คือเฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ปูทำผง
ไปเรียกน้องเพชรมาสิพี่ปู
ตายละตายละ
ช่วยไม่ได้เพชรขี้เกียจเดินมาเอง
ตัวนี้คือผงไก่แดงค่ะ
ซื้อไปฝากแม่ฝากยายปีใหม่ถูกต้องค่ะ คนชอบทำกับข้าวยิ้มแน่นอน
ตัว
โคตรดี
ไม่สนใจแล้วค่ะนี่เลยค่ะ
นุ่ม
เข้ากับน้ำจิ้มมาก
เฮ้ย
อืม กระดูกยังนุ่มเลยอ่ะ
หมูนุ่มมากเลยอ่ะ
จริง
ดีแล้วแหละที่เรามาทำตอนกลางวันอ่ะ
อืม
18เรามาตอนกลางวันใหม่ก็ได้นะบุ๋ม
น้ำตาจะไหลแล้วว่า
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
เฮ้ย
เรามากินตอนกลางวันอ่ะมันรู้สึกไม่ผิดอ่ะ
ดูร้อน
ไม่หมูเขาหมักแค่แป๊บเดียวมันนุ่มมากชิ้นแรกไม่นุ่มเท่าชิ้นสองชิ้นสองหมักนานกว่า
ใช่ปะ
10 นาที
อร่อยมาก
สุดยอด
ทำน้ำจิ้มบ้านๆแล้วกินในบ้านนะมีความสุขอยู่กับครอบครัวถูกต้อง
ไก่อะบุ๋มไก่โคตรดีอะ
ตะกร้าก็ฮอตไม่ไหว
เด้ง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 
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
เนาะไก่
อร่อยจริงสาบานเลย
แป๊บนึงพี่โบเอาราคา
คือไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลยอ่ะ
สาบานเลย
เราหมักแค่หมักชิ้นอย่างเดียวแล้วกินเลยอ่ะ
ตัวอร่อยนะตัวนะ เราต้องพลาดไม่ได้นะต้องแบกไปนะตัว อันนี้คือเรื่องจริงนะเราจะตำส้มตำตัวเนาะ
แบกครกอีกเหรอ
เสียใจอ่ะ
<laughs> แล้วเราย่างเราจะเอาอะไรย่าง
พยายามทำให้แล้วบุ๋มเขาบอกเดี๋ยววันที่18 เขาทำให้
รู้แล้ว เราหมักไว้แล้วก็ปิ้งไป
ไม่
เพื่อนๆขา
บนนั้นมี
อ๋อ
ที่หนูจองมี
มีโคกเหรอมีเตาย่าง
เตา
เพื่อนๆขา flash sale อะค่ะลูกค้าพยายามทำแล้วแต่มันขึ้น error
อร่อยอ่ะ
เพื่อนๆขา flash sale ผงหมักเยปูอะค่ะลูกค้าพยายามทำให้แล้วมันขึ้น error เดี๋ยววันที่18อะค่ะพี่ปูจะมาขายอีกรอบนึงนะคะ
เฮ้ยโปะโปะโปะ
พี่จุ๋มเอาไปใส่อีกรอบนึง
ยังไม่ค่อยสุก
เดี๋ยวพี่ปูทำราคา
อะไรคะไก่เหรอ จริงเหรอ
ยายปูขโมยซ่อมหนู
นี่
จริงเหรอ
บ้ามันเปื่อยแล้วนะ
พี่ปูแรงมากพี่ปูขโมยซ่อมหนูใช่ไหมทุกคน
มันเปื่อยแล้วตัว
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ